เรื่องราวลึกลับในยามค่ำคืน พี่ชีตาเล่าว่าตลอดหลายคืนที่ผ่านมาเธอเห็นร่างที่ดูเหมือนคุณซันซันลุกขึ้นมารำบนเตียงด้วยท่าทางที่น่ากลัว แขนขาดูหักงอผิดธรรมชาติเหมือนหุ่นเชิด และร่างนั้นยังเคยลืมตามายิ้มหวานแล้วพูดว่าเจอกันแล้วนะมา แม่จะสอนให้จบสักที การฝึกรำที่ถูกบังคับ ทุกคืนพี่ชีต้าจะรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้รำ และถ้าทำท่าทางไม่ถูกใจก็จะถูกร่างที่ดูเหมือนคุณซันซันใช้ไม้กวาดฟาดที่หลัง เมื่อพี่ชีต้าพยายามขัดขืนและต่อสู้ ร่างนั้นก็โมโหและผลักเธอตกลงมาจากระเบียง พร้อมกับพูดว่ามึงทำแม่ไม่พอใจมึงตายแน่ๆ ความจริงจากเจ้าของโรงแรม เมื่อคุณซันซันไปสอบถามเจ้าของโรงแรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่สุดเจ้าของก็ยอมรับความลับบางอย่างว่า ที่ดินผืนนี้เคยเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและโรงเรียนสอนรำโนรามาก่อน โดยมีแม่ครูเป็นเจ้าของที่ดูแลเด็กๆอย่างเข้มงวดและดุมาก